เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวทางด้านของตัวละครผู้ช่วยทางด้านของปู่กระบี่นะครับ ปู่เจี้ยนของเรานั่นเองนะครับ โดยตัวละครตัวนี้จะเป็นตู้ตัวละครที่ 2 ที่เข้ามาให้สุ่มในทางด้านของตัวเกมนะครับ ตัวแรกจะเป็นถังซานคอนจันรีวิวไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นปู่กระบี่นะครับไหนๆก็สุ่มออกมาแล้วก็รีวิวกันสักหน่อยละกันว่าจะเก่งน่าหาน่าค้นหาแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์ซึ่งเมื่อไหร่นะครับอยู่กับถังซาน MMO นะครับกับตัวละครทางด้านของปู่เจี้ยนนะครับตัวละครนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ที่ 2 ต่อจากถังซานคอนดังนั้นเนี่ยจะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้อยากได้ถังซานคอนมาสุ่มปู่เจี้ยนก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับเพราะว่ามันเป็นสายค้อนเหมือนกันก็เอาแค่ตึงตัวก็ได้เนาะสำหรับตัวละครเสริมตัวนี้นะครับทางด้านของปู่เจี้ยนนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครสายโจมตีนะครับระดับ SSR นะครับโดยระยะเวลาการสุ่มตู้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 9 วันนะครับซึ่งอันนี้บอกไปก่อนว่าจะทำคลิปสุ่มตู้นะแต่ว่าก็เกลือนะครับก็ไม่ต้องลงไม่ต้องลงหรอกก็คือเกลือนั่นแหละนะครับสุ่มไปเป็นหมื่นเพชรไม่ออกแล้วก็มาออกตอนสุ่มเล่นๆข้างนอกนะครับ ก็มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skill ความสามารถกันนะครับ ทางด้านของการอัพดาวปู่เจี้ยนนะครับอัพดาวปู่เจี้ยนนะครับจิตแห่งกระบี่นะครับเขาบอกว่าทางด้านของจิตกระบี่เนี่ยเมื่อเฉินซินเนี่ยอยู่ในการต่อสู้นะครับเราจะได้รับพลังวิญญาณบวก 5% นะครับและสามารถเพิ่มระดับของทักษะได้นะครับก็คือ ความเชี่ยวชาญในการล่าวิญญาณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนดีมากๆเพราะว่า ความเชี่ยวชาญในการล่าวิญญาณจะเป็นผลในการเอาลงในการ dungeon quest ต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับการลงเป็นคู่หูนะครับ พันธมิตร passive นะครับเมื่อเราลงคู่หูตัวนี้เราจะได้รับโจมตีคิบวก40แล้วก็พลังโจมตี120นะครับ ว้าวก็ถือว่าดีอยู่นะโจมตีก็ถือว่าดีนะครับ ทักษะนะครับทักษะพิเศษวิชาดาบนะครับ ทางด้านของปล่อยทักษะวิญญาณไปข้างหน้านะครับสร้างความเสียหาย 140% ของพลังโจมตีของตัวเราเองนะครับในการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้ทางด้านของจิตกระบี่นะครับ1ขั้นนะครับเพื่อเพิ่มการโจมตีด้วยดาบ เมื่อเราโจมตีในขอบเขตของตัวเองนะครับความเสียหายจากดาบจะเพิ่มขึ้น 156% นะครับความตีความเสียหายต่อเป้าหมายนะครับที่ติดสถานะหรือว่าที่อยู่ตรงหน้าของตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 20% ครับอุ้ยจริงๆดีเนี่ยจริงๆว่าความสามารถถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ การโจมตีพื้นฐานบวกกับพลังดาบก็จะเพิ่มขึ้นเป็น118 132ก็ตามลำดับครับสูงสุดที่ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น216แล้วก็พลังดาบเพิ่มขึ้น 240% นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skill เสริมสำหรับการใช้งานนะครับ cooldown 20วิอุ้ย cooldown นานจัด skill cooldown โคตรนานนะครับ สร้างพื้นที่สี่เหลี่ยมของด้านหน้าของเองเพื่อทำการโจมตีหลายครั้งนะครับ ความเสียหายจะเป็น 270% บวกกับ 1,200 นะครับ ให้กับเป้าหมาย 8 ตัวในระยะของความเสียหายนั้น จะถูกแบ่งปันและลดลง 15% สูงสุดไม่เกิน 10% สำหรับศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะของเรานะครับ และเราจะได้รับทางด้านของจิตกระบี่ 5 stack นะครับ โดยหลังจากปล่อยไปแล้วเพิ่มความเสียหายให้กับเป้าหมายที่ติดสถานะนั้นอยู่เนี่ยเพิ่มขึ้น 30% นะครับ ที่อยู่โดนเส้นทางกระบี่ของเรานะครับ อันนี้อาจารย์สังเกตแล้วว่ามันเป็นเหมือนการเก็บ stack ดังนั้นต้นเกมอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น ไปตีบอสที่เป็นบอสพวกบอสใหญ่ๆบอสworld boss บอสประจำวันอะไรพวกนี้อาจารย์ว่าดีอยู่นะ เพราะว่า late game มันดีนะครับ late game มันดีมันสะสมจิตแล้วความเสียหาย stack แรงขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความขอบเขตความเสียหายตาม stack เลย สูงสุดโอ้โห 468% บวกกับ 2,000 ถือว่าเยอะมากนะครับ ทักษะนะครับ ทักษะนี้นะครับ โอ้ความสามารถก็ถือว่า ไม่ใช่ว่าไม่โดดเด่นนะ ดาบยาวทิวดิ้วเข่านะครับ โจมตีศัตรูฟาดดาบลงมานะครับ ยังเป้าหมายสร้างความเสียหายเนี่ย 572% บวกกับ 5,716 ให้กับ 8 เป้าหมายในระยะของการโจมตีนะครับ รวมกันเข้าไว้ตรงกลางนะครับ และดาบมีโอกาส 10% ที่จะซ้อนสถานะ นะครับ ให้เราเนี่ย 10 วินาทีนะครับ สถานะกระบี่ร่องนภา ลดพลังและเราเนี่ยยังลดพลังเป้าหมาย นะครับลดเกราะป้องกันลง 5% นะครับ สูงสุด 3 stack เลย หลังจากปล่อยทักษะแล้วคุณจะได้รับจิตกระบี่ 1 ชั้น โดยสูงสุดได้รับ 5 stack นะครับเอ้ยแต่ว่าอาจารย์ชอบตรงที่ลดเกราะนะครับ ซึ่งเราเล่นเป็นวิญญาณยุทธแมว มันมีคนลดเกราะให้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ทักษะพวกนี้มันถือว่ากระบี่นี่ถือว่าเก่งอ่ะเนี่ย เล่นคู่กับแมวจำว่าดีนะครับ ผู้พิทักษ์แห่งดาบนะครับ ทักษะ cooldown 12 วินาที ปล่อยการควบคุมทั้งหมดให้กับตัวเราสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตีนะครับ 576 บวก 4,500 สูงสุด 8 เป้าหมายในระยะโจมตีนะครับ มีโอกาส 10% ซ้อนสถานะกับเป้าหมาย 10 วินาที ในเวลาเดียวกัน เราจะเคลื่อนย้ายไปยังเป้าหมายและทิ้ง ดาบป้องกันวิญญาณเอาไว้เป็นเวลา 8 วินาที อัตราโจมตี critical ของมันจะเพิ่มขึ้น 12% ในเขตของอาณาเขตดาบครับ เอ้ย อันนี้ก็ถือว่าดีอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill buff ภายในตัวเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็น buff แบบ buff จ๋าๆขนาดนั้น ถือว่าเป็น buff เล็กๆน้อยๆได้เลย เนาะ แล้วก็ทางด้านของทักษะวิญญาณที่ 4 ครับ ทักษะวิญญาณที่ 4 นะครับ ทรงพลังนะครับ เจาะพื้นที่เป้าหมายสร้างความเสียหาย 4 เท่าของระยะโจมตีนะครับ 96 บวก 600 ให้กับ 8 เป้าหมายในระยะ จะถูกกระแทกจุดกึ่งกลางทำให้เกิดความเสียหาย 1 ระยะนะครับ ที่เป็นพลังโจมตี 480 บวกกับ 3,100 นิดๆนะครับ โดยหลังจากที่เราปล่อยทักษะแล้วเราจะได้รับจิตกระบี่1 stack นะครับ และการโจมตี critical ครั้งสุดท้ายจะเพิ่มขึ้น ให้กับความเสียหายของจิตกระบี่อีก1 stack นะครับสำหรับศัตรูทุกตัวนะครับที่อยู่ในระยะความเสียหายนะครับ จะถูกแบ่งนะครับ และลดความเสียหาย 15% สูงสุด 10% ต่อความเสียหายที่อยู่ในสถานะของเส้นทางกระบี่จะเพิ่มขึ้น 20% นะครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยถือว่าสถานะทักษะดีนะครับ แต่ว่าการโจมตีหมู่อาจจะเป็นข้อด้อย นิดนึงเวลาโจมตีที่หลายๆครั้งแล้วมันทำให้ความเสียหายมันเบาลงไปเรื่อยๆก็เหมาะสมแล้วเพราะว่าดาบแรกมาแรงมากแล้วดาบต่อมาก็ยังแรงอยู่มันอาจจะดูแบบ แปลกๆนะครับอาจจะดูแบบเอ้ยแบบเอ้ยมันทำไม แบบแรงตลอดไม่มีเบาไม่มีเพลาเลยเหรออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบแต่หลายคนก็อาจจะแบบรู้สึกได้ว่าเอ้ยมันแรงเกินไปนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าดีสำหรับตัวจานนะมันโจมตีทั้งหมด8ครั้งอ่ะ8เป้าหมายอ่ะซึ่งจะให้แบบแรงจี๊ดจ๊าดทุกตัวจานว่าเป็นไปได้ยากครับโอเคเราใส่ไปแค่1ตัวขอไปลองดู skill กระบี่หน่อยละกัน ระเบิดวงแหวน
区区鼠辈。
เอาละครับเห็นปะนี่ครับเห็นปะมี skill ดาบทิ้งลงมา ถามว่าแรงไหมมันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ใช่ว่าแรงขนาดนั้นครับแต่ว่าเป็นหนึ่งใน skill boost ได้ลดเกราะฝั่งตรงข้ามได้ครับ โอเคเราก็ตีหุ้ยคีเราแรงมากครับคิดจุดถ้าเป็น damage เดี่ยวจันบอกเลยจุดชิงโหดมากถ้าเป็น damage หมู่อ่ะอ้วนไฟนะครับวิญญาณยุทธนะ ถ้าเป็น damage เดี่ยวพวกตีบอสเดี่ยวๆเงี้ยนี่ครับเห็นปะลดเกราะลงครับลดเกราะเกราะแตกเจาะเกราะเป็นผลมาจากทางด้านของจิตกระบี่นะครับอ้าวตายห่าไปแล้ว <laughs> ถ้าเป็น damage เดี่ยวเนี่ยเวลาเราลงพวกดันบอสที่เป็นบอส damage ตัวเดียวอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้หวัง damage CC อะไรต่างๆ จู่ชิงแรงมากนะครับวิญญาณยุทธจู่ชิง ถือว่าเป็นอะไรที่ โบ๊ะบะมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่าบอสเกิดยังเราลองไปตีบอสดู damage หน่อย damage อาจจะไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นด้วยไอดีจันแบบไม่ได้ แบบดีเลิศเลอขนาดนั้นนะอีก10 นาทีแล้วเนี่ย ไปตีบอสตัวนี้ก็ได้นะครับไม่ได้ติด ตีเล่นๆไปแต่ว่าต้องใส่ทีมให้ครบก่อน แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสจะมาคุยถึงเรื่องการ์ดด้วยนะ การ์ดแต่ละการ์ดมีความสามารถปลดล็อกความสามารถพิเศษนะครับ โอเค อันนี้เนี่ยจานก็ใส่เอาไว้แบบเฉยๆครับตัวค้อนในทีม3ตัว <laughs> ใส่แบบกวนๆเอาไว้เฉยๆนะครับ โอเคเราเลือกเป็นกระบี่เป็นคู่หูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู damage สักหน่อยดีกว่า มีคนตีไปอยู่แล้วครับ โอ้โหแต่ damage ของเราเป็นระดับหนึ่ง ระเบิดวงแหวนมาแล้วก็ขอลองดูคีดที่เท่าไหร่ 200,000 250,000 250,000 damage อย่างพุ่ง แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือเราไม่ได้มีตัว heal นะครับดังนั้นเนี่ยไอตัวคู่หูมันจะตายง่ายครับเห็นปะกระบี่เลือดลดไปครึ่งหลอดแล้วอะ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างปาร์ตี้ที่มีตัว heal มานะครับกระบี่ใกล้ตายละ แต่ว่าถ้าพูดแบบกันแบบโดยรวมนะจันว่า damage ถือว่าดีมากๆนะครับใครที่ต้องการหาน้องเนี่ยข้ามถังค้อนมาก็ได้ในตู้รอบแรกนะครับถ้าเกิดว่ามันเข้าเซิร์ฟเวอร์ global หรือเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ได้วางแผนกันถูกนะครับกระบี่จันว่าจี๊ดจ๊าดกว่าถังค้อนอีกในความรู้สึกจานนะแต่ถังค้อนเหมือนว่าเป็นคู่หูแล้วมันจะเพิ่ม crit damage แต่ว่ากระบี่มันก็มีเจาะกงเจาะเกาะมันเหมาะ มันก็คงต้องเรียกว่าคู่หูเราเวลาเราเลือกเล่นอ่ะ ต้องถามหาความเหมาะสมของตัวทีมครับว่าทีมเราใช้อะไรนะครับจะได้เลือกถูก
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านของปู่กระบี่ปู่เจี้ยของเรานะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะจารย์รู้สึกจารย์ว่าจารย์ชอบมากนะครับแต่ว่าเสียดายว่าสุ่มได้ตัวเดียวนะตอนตู้ก่อนตู้จะหมดแล้วก็ตู้ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นทางด้านของปู่กระดูกนะครับจะได้มารีวิวหรือเปล่าก็ต้องลองดูอีกทีเพราะว่าสุ่มยังไม่ออกนะครับตู้ในปัจจุบันเป็นปู่กระดูกนี่ปู่กระดูกของเรานะครับ ก็จะเป็นตู้ที่มาเรื่อยๆครับอันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมาเรื่อยๆจริงๆนะตู้เก่าไปตู้ใหม่มามันมาเรื่อยๆจริงๆครับทำให้เราต้องสำรองเพชรเอาไว้ในการซื้อลูกแก้วส้มนะครับถ้าใครเนี่ยต้องการสุ่มหาน้องนะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับทางด้านของปู่เจียนก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้สำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ